รู้หรือไม่ หุ้นกู้หรือพันธบัตรที่เราจองซื้อกันในตลาดแรก มีการซื้อขายในตลาดรองด้วย โอกาสเข้าถึงการลงทุนหุ้นกู้หรือพันธบัตรแบบไม่ต้องจอง ไม่ต้องรอ ผู้ถือสามารถขายและรับเงินคืนได้ไม่ต้องรอครบกำหนด และยังมีโอกาสทำกำไรจากราคาส่วนต่าง ผู้ลงทุนก็สามารถหาซื้อได้ทุกวัน โดยไม่ต้องรอตราสารออกใหม่ จึงสร้างผลตอบแทนได้ทันที ข้อควรรู้ก่อนลงทุน Yield to Maturity หรืออัตราผลตอบแทนถึงวันครบกำหนดอายุ เป็นปัจจัยสำคัญที่นักลงทุนจะใช้ในการพิจารณาความคุ้มค่าของผลตอบแทนจากหุ้นกู้ ซึ่งราคาของตราสารหนี้มักจะสวนทางกับอัตราดอกเบี้ยในตลาด เมื่อดอกเบี้ยในตลาดปรับตัวลดลง ตราสารที่ให้ดอกเบี้ยคงที่ก็จะมีผลตอบแทนที่น่าสนใจมากขึ้น ราคาหุ้นกู้หรือพันธบัตรก็จะสูงขึ้น ในทางกลับกัน ถ้าผลตอบแทนของตราสารปรับตัวสูงขึ้น ราคาหุ้นกู้หรือพันธบัตรก็จะลดลงเช่นกัน ดังนั้นนักลงทุนสามารถขายทำกำไรในตลาดรองได้ จากส่วนต่างของราคาที่มีการเคลื่อนไหว หรือในทางกลับกัน นักลงทุนที่ต้องการหาซื้อตราสารในตลาดรอง ก็สามารถหาจังหวะซื้อที่ราคาถูกกว่าหน้าตั๋วได้เช่นกัน โดยมีให้เลือกหลากหลายตามความเสี่ยงที่รับได้ของนักลงทุน ไม่ว่าจะเป็นระยะสั้น ระยะยาว หรือบริษัทผู้ออกตราสาร นักลงทุนควรศึกษาทำความเข้าใจความเสี่ยงก่อนตัดสินใจ หากเราไปลงทุนกับผู้ออกตราสารที่ผิดนัดชำระหนี้ หรือไม่สามารถคืนเงินต้นได้เต็มจำนวน จะทำให้เราขาดทุน จึงควรเลือกบริษัทที่ความมั่นคงสูง โดยดูได้จากอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสาร หรือที่เรียกกันว่า Credit Rating บริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งสูง จะให้ดอกเบี้ยต่ำกว่าบริษัทที่มีเครดิตเรตติ้งต่ำที่ให้ดอกเบี้ยสูง เพื่อชดเชยกับความเสี่ยง ดังนั้นนักลงทุนควรเลือกลงทุนในหุ้นกู้ที่ออกโดยบริษัทที่ตัวเองได้วิเคราะห์และศึกษาจนมั่นใจ และสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ วันนี้ธนาคารกรุงไทยคัดสรรพันธบัตรหรือหุ้นกู้ตลาดรองคุณภาพดี หลากหลาย ให้นักลงทุนได้เลือกในทุกๆวัน สามารถซื้อขายได้ทั้งช่องทางออนไลน์ 24 ชั่วโมง 7 วันทำการ ผ่านแอปเป๋าตังและ Money Connect ใน Next โดยผูกบัญชีซื้อขายกับธนาคารกรุงไทย ทำการล็อกอิน และเลือกตราสารที่สนใจซื้อขายได้เลย สามารถรับเงินหรือตัดเงินได้ทันที ดูรายการซื้อขาย ดูหุ้นกู้ที่ลงทุนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว หรือติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขา โอกาสของนักลงทุนมาถึงแล้ว เลือกลงทุนหุ้นกู้หรือพันธบัตรตลาดรองกับธนาคารกรุงไทย จะซื้อก็ง่าย จะขายก็สะดวก ทุกที่ทุกเวลา ไม่พลาดการลงทุนใหม่ๆ และต่อยอดการลงทุนได้อย่างไม่จำกัด